ครับคุณพรครับในฐานะประธานสโมสรวันนี้ทำสำเร็จแล้ว หลังจากที่ก้าวเข้ามาเป็นกระทิงเพลิงเป็นบางกอกเอฟซีพูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยครับ
วันที่เราชนะบุรีรัมย์ผมบอกว่าเป็นวันที่ผมจะไม่มีวันลืมในชีวิต สงสัยต้องเพิ่มเป็นสองวันละ วันนี้ขออีกวันหนึ่งนะครับวันที่เราได้แชมป์เอ่อ T สองเอ่อ T สามนะครับ เริ่มจากเจ็ดสิบกว่าทีมมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ต้องขอชื่นชมศรีสะเกษเล่นสนุกนะครับอาจจะมีหนักในเกมแต่นอกเกมไม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับจบเกมก็เป็นเพื่อนกันหมด ดีใจกับศรีสะเกษแล้วก็ดีใจกับมหาสารคาม เอส พี ที ที่เราจะได้ไป ร่วมสนุกกันใน T สอง นะครับ ถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึก ภูมิใจ ภูมิใจในทีมงาน นะครับภูมิใจในนักเตะ ภูมิใจใน ทุกๆคนสตาฟนะฮะที่ช่วยกันทำให้เราจนวันนี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ถ้าจะเอ่ยชื่อทุกคนคงจะไม่หมดนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบคุณแฟนคลับ เราเล่นได้อย่างนี้เราทำได้แบบนี้เราสู้ตั้งแต่ปีแรกเราผ่านวิกฤตโควิดมา เราก็ยังมีแฟนคลับที่คอยสนับสนุน คอยให้กำลังใจเรามาโดยตลอดนะครับ ถ้าไม่มีแฟนคลับก็จะไม่มีเราวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความรู้สึกผมยังไงผมก็รู้สึกว่าผม เป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งนะครับที่มีคนในทุกๆกลุ่มที่ผมพูดมาสนับสนุน แต่ที่จะลืมไม่ได้จริงๆเลยก็ต้องขอขอบคุณครอบครัว นะครับ ทุกสนับสนุนแล้วก็อดทนกับความบ้าของผม อยู่ดีๆก็มาทำฟุตบอล นะครับจากที่ไม่ได้ทำเลย จนผ่านปีที่หนึ่งปีสองจนมาถึงปีนี้เริ่ม เห็นว่า เรากำลังทำอะไรที่มีเหตุผล นะครับ เราพาทีมอีกระดับหนึ่งนะครับเราเป็นทีม T สามแต่ตอนนี้เป็น T สองละแต่เราก็สามารถทำสัญญากับพันธมิตรญี่ปุ่นได้ นะครับเรากำลังจะมีอะไรที่เป็นรูปธรรมกับงานที่เราคุยกับญี่ปุ่นเยอะนะครับ ก็เราก็หวังว่าการที่เราไปอยู่ใน T สองเราก็ จะขอประกาศตัวว่าเป็นตัวแทนของคนกรุงเทพมหานคร ในการที่จะเป็นสถานที่ดูฟุตบอล ที่สนุกการเล่นฟุตบอลที่สนุก แล้วก็เป็นที่ที่มาแล้วมีความสุข เราจะยังคงใช้นโยบายว่าสนับสนุนให้เด็กๆได้ดูฟุตบอลนะครับเด็กอายุต่ำสิบสองเป็นแฟนบางกอกก็ยังได้ดูฟุตบอลฟรีก็ยังจะทำต่อไป อย่างที่เห็นวันนี้นะครับเรามีเด็กๆมาเยอะมากนะครับ เราขอเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมในการพัฒนาฟุตบอลไทยแล้วก็สร้างฐานแฟนคลับใหม่ๆให้กับแฟนกับวงการฟุตบอลไทยด้วยครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะครับบางกอกเอฟซีก้าวขึ้นบันไดมาหนึ่งขั้นแล้ว
ครับ
ตอนนี้กำลังจะก้าวไปแตะในขั้นที่สองใน Thaileague สองหลายคนมองว่าเป็นน้องใหม่เนี่ย
ครับ
ความพร้อม ทั้งเรื่องสนามเรื่องนักเตะเรื่องต่างๆนานาเนี่ย
ผม ฮะ
มองยังไงบ้างครับสำหรับฤดูกาลหน้า
เอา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 เรื่องสนามก่อนกันแล้วกันนะครับในเชิงเรื่องของสนามนี้เนี่ยเอ่อบางกอกสนามบางมดนี้เนี่ย ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดนี้เนี่ยเป็น ทีมที่เล่นระดับ T2 มาตลอดก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับเราก็คงจะมีการปรับปรุงอะไรบ้างนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้ได้รับทราบว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบไฟทั้งหมดในสนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดฤดูกาลหน้ามานี้เนี่ยไฟก็จะเป็นไฟในระดับ T2 จริงๆได้ระดับ T1 เลยครับ แต่ไม่ได้บอกผมจะไป T1 นะผมแค่บอกว่าไฟระดับมันได้ลักซ์มันได้นะครับแล้วคงปรับปรุงในเรื่องอื่นๆเรามีสปอนเซอร์ใหม่ๆเข้ามาหลายเจ้านะครับก็ทยอยเปิดตัวไป ในเชิงของการขึ้นไปแน่นอนครับถ้าผมมาบอกว่าผมไปแล้วผมจะ ลุยขึ้นไปเนี่ยผมคงโกหกตัวเองนะครับเป้าหมายของเราก็คือว่าขออยู่อย่างแข็งแรงใน T2 ขอเป็นน้องใหม่ T2 ที่จะพยายามสร้างสรรค์ฟุตบอลที่สนุกให้กับแฟนๆบอลครับ